โอ้ หมื่นโอ้ หมื่นนะครับหมื่น หมื่นโอ้แคปหน้าจอได้ไหมเนี่ยเอ้ย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจ สวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย้ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเพชรฟรีกันแบบพี่เลยมาเนี่ย โอ้โห นี่ครับเห็นปะ เห็นไหมครับคุณผู้ชมคือแบบตามปกคลิปเลยตามต้นคลิปนี่คุณผู้ชมเนี่ย10,000 diamond นะครับคุณผู้ชมครับ ผมรับมาแล้วคุณผู้ชม คือแบบไม่อยากจะคุยอะครับ คือรับจริงๆครับ นี่คือ FFC รางวัลรายเดือนกุมภานะครับของ creator วันนี้ผมก็จะสอนสมัครนะคุณผู้ชมในการรับเพชรฟรีกันนะคุณผู้ชมเอาไปถลุงเล่นนะครับ ก็ วิธีสมัครง่ายๆคุณผู้ชมครับเพียงแค่กดเข้ามาตรงประกาศคุณผู้ชม แล้วกดเข้ามาในประกาศ หลังจากนั้นนี่ครับนี่ สมัคร creator รอบใหม่เปิดรับแล้วคุณผู้ชมกดตรงนี้เข้าไปเลย ดูกันอย่างอ่ะเดี๋ยวว่าโอเค โอเคคุณผู้ชมครับเมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมเฮ้ยน่าไปทำรูปปกมา ก็นี่ครับใบสมัครนะครับคุณผู้ชมก็อ่านนะครับ เพื่อเรียนรู้นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าใครไม่ได้อ่านก็ทำตามพี่นี่คือรางวัลคุณผู้ชมไอเทมสนับสนุนก็จะมีโปสเตอร์ที่ได้รับเฉพาะ creator นะครับคุณผู้ชมซึ่งผมยังไม่ได้นะแล้วก็มีเพชรนะครับ แล้วก็มีเป็นบัตรสร้างห้อง แล้วก็มีเสื้อแล้วก็ถ้วยรางวัลนะอันนั้นสำหรับแสน sub นะคุณผู้ชม แล้วก็ VIP นะคุณผู้ชมก็นี่คุณผู้ชมแล้วก็มีกติกาในการสมัครคุณผู้ชม ต้องมีช่องส่งผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้คุณผู้ชม แล้วก็ต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 5,000 คนขึ้นไปทำผลงานเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอหรือ live stream ก็ได้ ส่งใบสมัครเข้ามารอทีมงานติดต่อกลับคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมข้อแรกคุณผู้ชมก็คืออ่านรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการ Free Fire Creator และยอมรับเงื่อนไขในการสมัคร ให้เราติ๊กยอมรับไปคุณผู้ชมนี่ หากส่งใบสมัครโดยมีเจตนาในการก่อกวนหรือ ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จจะถูกแบน ID คุณผู้ชมกดยอมรับไปด้วยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมค่อยมาติ๊กออกอันนี้คือผมสมัครไปแล้วผมไม่สมัคร ทดสอบความเข้าใจเกี่ยวกับ Free Fire Creator 5 ข้อคุณผู้ชมก็ 1 โครงการ Free Fire Creator คืออะไรนะคุณผู้ชม ก็คือจะมีโครงการสำหรับพัฒนาและสร้างคอนเทนต์ของเกม Free Fire โครงการแจกเพชรแจก diamond แจกบัตร โครงการรวบรวมนักเล่นคนดังมาเล่นเกมคุณผู้ชม โครงการสร้างกลุ่มไอดอลคุณผู้ชมก็อันนี้ให้ตอบอันแรกคุณผู้ชมข้อ 1 โครงการพัฒนานักสร้างคอนเทนต์ของเกม Free Fire นะครับ แล้วก็ข้อใดไม่ใช่สิทธิพิเศษของ Free Fire Creator ของที่ระลึกพิเศษเฉพาะสมาชิกรางวัลรายสัปดาห์รางวัลรายเดือน ตอบว่าผิดทั้ง 3 ข้อนะคุณผู้ชม เพราะว่า 3 ข้อนี้เป็นสิทธิพิเศษที่เราจะได้แน่นอนนะครับ หลังจากเราเป็น creator แล้ว ทำอย่างไรถึงจะได้รับรางวัลรายสัปดาห์นะคุณผู้ชมก็คือ ให้เราตอบข้อนี้นะคุณผู้ชมก็คือ นี่เล่นกิจกรรมในเกม Free Fire ตามที่ทีมงานกำหนดนะท่านผู้ชมข้อ 4 คือให้ตอบข้อนี้ตอบตามพี่ท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากสมัครและอยากผ่าน ทำอย่างไรจะได้รับรางวัลรายเดือนท่านผู้ชมก็คือ นี่ท่านผู้ชมตอบข้อ 2 นะ มียอดผู้ชมวิวตามเกณฑ์ที่ทีมงานกำหนดนะครับ ถึงจะได้รางวัลรายเดือนก็คือเพชรหมื่นเพชรที่พี่ได้เลยครับ แล้วก็ผู้สมัครต้องมียอดผู้ติดตามยอด follow ยอด subscribe นะครับท่านผู้ชม มากกี่คนมากกว่ากี่คนถึงได้ท่านผู้ชม ต่อไปที่ 5,000 คนนะท่านผู้ชม ก็คือต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่าเป็น YouTube ก็สามารถสมัครได้แล้ว แล้วก็ข้อมูลในการสมัครโครงงานนะท่านผู้ชม ก็คือช่องทางในการส่งผลงานของคุณ คือว่าเราทำ YouTube หรือว่าทำ Facebook หรือว่าทำเพจ Facebook นะท่านผู้ชม ที่ว่ามีผู้ติดตาม 5,000 คนที่ว่าพร้อมจะส่งใบสมัครให้เราเลือกท่านผู้ชม สมมุติว่าผมทำ YouTube ผมก็ส่ง YouTube ท่านผู้ชม ชื่อช่องในการทำเสนอนะท่านผู้ชม เราก็ต้องพิมพ์นะท่านผู้ชม คือพิมพ์แบบ pj.tpe อันนี้ชื่อช่องผมนะท่านผู้ชมก็คือให้พิมพ์ชื่อช่องตัวเองเข้าไป ลิงก์ช่องท่านผู้ชมตรงนี้ใส่ลิงก์ช่องของตัวเองท่านผู้ชมครับผมขอไม่ใส่แล้วกันเพราะผมไม่ได้สมัครจริง อันนี้คือยอด subscribe ปัจจุบันท่านผู้ชมว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่ ขั้นต่ำ 5,000 คนขึ้นไปนะท่านผู้ชม ชื่อ ID Facebook ส่วนตัวก็คือ ชื่อ Facebook เราว่า Facebook เราชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชม ชื่อ Facebook จริงๆ ถ้าเป็นชื่อจริงก็ใส่ชื่อจริงนะครับ ชื่อที่ว่าเขาพิมพ์แล้วจะเจอ Facebook เราท่านผู้ชม ลิงก์ของ Facebook เราเพื่อให้ทีมงานเข้าถึงตัวเราได้ง่ายขึ้นท่านผู้ชม และก็ท่านผู้ชม อีเมล อันนี้ก็คือจะใส่เป็น Gmail ก็ได้ท่านผู้ชมครับ หรือจะเป็นอีเมลก็ได้นะ แต่แนะนำให้ใส่เป็น Gmail ก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่อีเมลจะเป็นอะไรที่เก่ามาก ซึ่งหลายคนไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ก็ใส่เป็น Gmail ได้นะท่านผู้ชมครับ เพราะผมใส่ Gmail ชื่อนามสกุลไม่ต้องใส่คำนำหน้า คือใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของเราท่านผู้ชมเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ชื่อเล่นใส่ชื่อเล่นของเราเข้าไปท่านผู้ชม เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องใส่ขีด ใส่เบอร์โทรศัพท์เราแบบไม่ต้องมีขีดก็ได้ท่านผู้ชม เลข UID เลข UID นี้เป็นเลข UID ในเกมนะท่านผู้ชม คือตัวหลักนะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่จะได้รับรางวัลก็คือง่ายๆว่าเราอยากให้ตัวไหนได้รับรางวัล คืออยากให้เพชรเข้าตัวไหน ต้องใส่ UID ตัวนั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกตัวที่จะรับรางวัลไว้ก่อน ชื่อภายในเกมท่านผู้ชมก็คือชื่อเราในเกมอ่ะ ชื่อตัวละครเราอ่ะ เราตั้งชื่อว่าอะไรท่านผู้ชม ถ้าเกิดมีอักษรพิเศษ ให้พิมพ์เท่าที่เราพิมพ์ได้ไม่ต้องใส่อักษรพิเศษก็ได้ท่านผู้ชม เหตุผลที่อยากเข้าร่วม Free Fire Creator ท่านผู้ชมตอบไปว่าอยากได้เพชรไม่ใช่แล้ว ต่อไปว่าอยากเป็นนักสร้างคอนเทนต์ก็ได้จะตอบยังไงก็ได้ท่านผู้ชมครับเอาว่าเรา ความสัตย์จริงว่าเราจะเข้าโครงการนี้เพราะอะไร ของพี่พี่ตอบไปว่าพี่ทำเกม Free Fire แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างสรรค์ผลงานดีและอยากเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรของเกม Free Fire ท่านผู้ชมก็ตอบไปประมาณนั้น โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อตอบทั้งหมดแล้ว เมื่อตอบครบเลือกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วกดส่งข้อความไปท่านผู้ชม ก็คือกดส่งมาสมัคร หลังจากนั้นรอทีมงานติดต่อกลับมาทางข้อความท่านผู้ชม ทีมงานจะติดต่อกลับมาทาง Messenger นะครับ จะเป็นรูปแคลรีนติดต่อมา ซึ่ง พี่ไม่อาจเอาขึ้นรูปให้ดูได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกฎนะครับก็ว่าจะเป็นรูปแคลรีนทักเรามาว่าเอ้ยนี่ครับคุณได้เป็น creator นะสนใจสมัครไหมเอ้ยสนใจเข้าร่วมไหมถ้าเราสนใจเข้าร่วมเขาจะให้เรากรอกใบสมัครเพิ่มอีกนิดนึงคือเป็นรายละเอียดแบบลึกนะครับคุณผู้ชมเมื่อกรอกเสร็จแล้วยอมรับกรอกเอกสารยอมรับปุ๊บเราก็จะได้เป็น creator แล้วก็จะมีภารกิจรายเดือนรายสัปดาห์ให้เราทำเมื่อทำครบเราก็จะได้รับรางวัลคุณผู้ชมอย่างเงี้ยบัตรสร้างห้อง15ใบเงี้ยผมมี163ใบแล้วแล้วก็เพชรหมื่นเพชรคุณผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยก็จะได้อย่างนี้นะผู้ชมในทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์นะผู้ชมก็ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันตอนนี้ก็มี10,000เพชรนะผู้ชมครับถามว่าพี่จะไปทำอะไรครับพี่ พี่ว่าพี่จะอัพปืนหน่อย พอดีว่า MP0 นะพี่ลองเล่นแล้วมันดีพอสมควรผู้ชมก็เลยว่า อยากจะลองมาอัพมันนะผู้ชมก็ ถ้าจะอัพปืนนะผู้ชมผมแนะนำมาให้ไปที่ร้านนะผู้ชม ถามว่าทำไมต้องมาที่ร้านนะผู้ชมก็เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตรงเมื่อกี้ ถ้าเราไปซื้อแบบเป็นชิ้นตรงเมื่อกี้เลยคือมันจะลดราคาไม่ได้คุณผู้ชมแต่เรามาที่ร้านใช่ไหมเราจะสามารถที่จะใช้ เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ ใบลดราคาได้นะครับ แม็กเต็มที่10ลดราคาไม่ได้ โอ้ซื้อมากกว่านั้นก็ไม่ได้ด้วย โอเคครับใช้ใบลดราคาไม่ได้กลับไปซื้อที่เดิม ก็ได้มา10,000เพชรวันนี้นะผู้ชมสดๆร้อนๆเลยก็เอามาอัพหน่อย MP0 ตัวนี้เพราะว่าใช้อยู่ผู้ชมผมไม่มี MP0 ใช้ รับวัตถุดิบเท่าไหร่200เพชร จัดไปผู้ชม เลื่อน ดูซิผมจะเสียเท่าไหร่ผู้ชมตอนนี้เสียไป200เพชรผู้ชมครับ เลเวล3โอ้600เพชรเลยเหรอ มีเสียลดไหมอ่ะโอ้แม็กหมื่นไม่ไหว ใจเย็นไม่เอา เสียไปแล้ว200เสีย อีก600เพชรผู้ชม โอเคผู้ชม เลเวล4เลเวลสุดท้ายผู้ชมโอ้โห เสีย800เพชรเท่ากับ2,000เพชรเลยเนี่ย จัดไปผู้ชม โอเคครับผู้ชม 2,000 เพชรท่านผู้ชมอัพจากเลเวล2มาเลเวล4ผู้ชมก็คือเลเวล4เนี่ยคือจะได้สถานะเป็น damage 2อัตรายิง1แล้วผู้ชมครับซึ่งตัวนี้เป็นปืนที่ดีมากผมไม่อัพต่อนะเดี๋ยวไว้ผมค่อยหาหินชิ้นส่วนมาอัพต่อผู้ชม ก็หมดไปเกือบโอ้โห 2,000 เพชร อันนี้สกาจากเลเวล2ไปต่อเสียกี่เพชรเนี่ย ถ้าวันนี้ 1,200อัพนี้ เอาเรื่องผู้ชม มาครับ ถ้าไม่ได้เพชรฟรีนี่ผมไม่ทำนะผู้ชมจริงๆนะ โอ้โหเหลือ 6,000 เพชรเลยโห จาก10,000เพชรหมดไป 4,000 กว่าเพชรผู้ชมเพื่ออัพปืน2กระบอก โอ้ย โอเคผู้ชมผมอัพแล้ว2กระบอกครับผมจะอัพไปแค่นี้พอนะครับผู้ชม ก็อย่างที่เห็นนะผู้ชมคือแบบว่า คือแบบพี่อัพอะที่พี่กล้าอัพอะเพราะว่าพี่ได้เพชรฟรีไงคือถ้าไม่ได้เพชรฟรีพี่ไม่กล้าอัพจริงๆอะ คือเห็นว่าเนี่ยได้เพชรฟรีมาพี่ก็เลยเอามาอัพปืนอัพอะไรคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากได้เพชรดีๆอย่างนี้อยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะคุณผู้ชมก็สามารถสมัคร Free Fire Creator ได้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลืออยู่ 6,300 เพชรคุณผู้ชมจากตอนแรก10,000 เพชร หมดรัวๆนะคุณผู้ชมคือแบบว่าเพชรใช้เร็วมาก หมดเพชรรัวๆเฮ้ย ก็ตามนี้คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะมาสอนวิธีรับเพชรฟรีแบบนี้กันคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยพี่ครับผมไม่มีช่องครับพี่ แล้วผมอยากได้เพชรฟรีผมทำไงกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องพี่ไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่า พี่มีแจกแน่นอนแต่ว่าขอรวบรวมงบแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับถ้ายอดวิวพี่ได้ยอดเงินพี่ได้คือ หลักๆของพี่อะทำงานกับ YouTube พี่ผู้ชมก็คือรายได้จะหลักอะจะมีแต่ YouTube แล้วก็มีจากงานประจำที่พี่ทำแต่รายได้จาก YouTube เนี่ยพี่สามารถแบ่งมาแจกน้องๆได้ก็คือมันง่ายๆว่าถ้าน้องช่วยกันดูแล้วน้องแบบว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปให้พี่ใช่ป่ะถ้าพี่มียอดดูเยอะๆแบบเยอะๆท่านผู้ชมคือได้เงินจาก YouTube เยอะๆได้เงินจากค่าโฆษณาเยอะๆพี่ก็จะเอาเงินตรงนั้นมาซื้อบัตรเกน่าในการแจกของน้องๆท่านผู้ชมอย่างคาตานะเนี่ยพี่ก็เล็งอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อเอสซื้ออะไรมากินท่านผู้ชมเหมาลังมากินถ้าเกิด พอพี่เอามากินแล้วพี่ก็จะเอานะครับท่านผู้ชมเอาฝาแล้วเอาโค้ดมาแจกน้องๆท่านผู้ชมเพราะไอวอลพี่ได้ไปแล้วมันเนี่ย พี่ได้ไอวอลแล้วเหลือแต่คาตานะที่พี่ยังไม่ได้ถ้าได้มาพี่ก็ แจกท่านผู้ชมแจกเรื่อยๆท่านผู้ชมว่า อย่างที่ถ้าเกิดใครติดตามช่องพี่มานานจะรู้นะว่าปกติพี่อาจจะแจกไม่บ่อยแต่ว่าพี่แจกจริงนะท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะ หมดเลยครับท่านผู้ชม จาก10,000เพชร หมดไป 3,700 โอ้โหอัพ2กระบอกพร้อมกัน เลเวล4ถามว่าทำไมพี่อัพแค่เลเวล4ครับทุกกระบอกเลยไหมพี่อัพเต็มเพราะว่าเลเวล4มันได้ stack ของมันแล้วอะมันได้ stack สุดๆแล้วคุณผู้ชมถ้าจะอัพแบบว่าสูงสุดเพื่อจะเอาท่าทาง ถ้าท่าทางจริงพี่ว่า ถ้าจะท่าทาง AK มังกรน่าจะสนใจกว่าคุณผู้ชมเพราะว่า พี่ว่า AK มังกรเนี่ยท่าทางมันสุดยอดสุดเลยมั้ยมันอลังการเวอร์วังอลังการมากแต่ว่าเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นก่อนดีกว่านะเผื่อมีกิจกรรมมีชุดอะไรดีๆมาพี่ค่อยทำนะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะแล้วก็อย่างที่บอกใครที่บอกว่าพี่ stream ทีเธอ ไม่แน่นะ ไม่กล้ารับปากคุณผู้ชมแต่ไม่แน่ว่าพี่อาจจะ stream เร็วๆนี้แต่ไม่บอกว่าไหนแต่ stream ในเพจนะคุณผู้ชมเพจ pjtpe ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพจพี่ด้วยนะครับคุณผู้ชมหนีไป stream ในเพจเพราะว่าอยากเปิดเพลงได้ทุกคนจะได้สนุกกับพี่ในการเล่นนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ พร้อมบวกครับคุณผู้ชมไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย